ตกลิ่นๆเนาะค่ะ ก็เลยออกมาเบิงเพิ่นยกสะดุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนฝนหยุดค่ะ ตอนนี้กำลังไปปล่อยเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าเพิ่นยกสะดุ้งมันสิได้หลายส่ำใดค่ะ วิธียกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งนำกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สู้ๆไปนำกันค่ะ